สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile ครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างทุกคนคิดถึงจังเลย มาครับ ในที่สุด อี พี หก ก็มากันสักที รอกันนานเลย ก่อนไปชมคลิปกันฝาก Subscribe Like Share ด้วยนะครับ ขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพด้วย ไปลุยกันเลย let's go วู้ ไป
ลุยกันโลดพี่น้องแมว โอ้โหขาจั่วเยอะ
มาแล้วจ้า
โอ้พี่ลงพร้อมกัน
เครื่องบินขาจั่วนี่เรียบร้อยอะบอกเลย
โดนส้นตีนแน่นอนฮะงานนี้
งานหยาบแน่นอน ล้านเลยเหรอพี่
ใช่เป็นล้านเลย
เออ
ได้คนแล้วเหรอ
ไอ้ไอ้นั่นเขายิงไม่หยุดเลย
อุ้ยเชี่ยแม่งสุดตัว
ไอ้เชี่ยดูชื่อ
เนี่ยปืนใหม่เหรอวะ
ไอ้ไอ้ตัวนั้นโดนยิงตายชื่ออะไรด้วยจิมมี่ตัน <laughs> โคตรเหี้ยเลย ใครปล่อยมา
เอ้ยฝั่งโบสถ์ก็มี เนี่ยโบสถ์อย่างเยอะเลย
สวยภูมิสวยสวยสวยภูมิ
อุ้ยพี่พี่พี่
โอ้ข้างหลัง
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เยอะ
ระวังนะพี่
เยอะจัดเลย
ผมปาระเบิด
เยอะจัดเลยเยอะจัดเลย
ไปไหนแล้วอ๋อ
ไอ้เชี่ยจับข้างจับตัวข้างหลังทำไมวะน่ะ
เจ๊เจ๊มีล็อกเป้าใส่กูด้วย
เออมีล็อกเป้าอยู่เนี่ยพี่
ล่วงตัวหนึ่งละ
กูขึ้นมันกูขึ้นไม่ได้ โอ้โหล้มว่ะ
เอาเฮ้ย
รุสรันเรียบร้อยล้มเลย
หมาเหี้ยเอ้ย
อยู่ชั้นสองอ่ะมินขึ้นไปอัดได้มันกำลังมาเอ้ยมันกำลังเติมก่อนมินขึ้นไปยัดได้เลยสวยมินแจ๋ว แม่งยิงกูไอ้เป็ด
โอ้
ตัวไม่
ลงแล้ว
เดี๋ยวไม่ลงมาลงมาลงพี่ปีนเลยปีนเลย
เรียบร้อยสวยนี่
โอ้ อี ดี ซี ไม่อย่างรั่วเลยพี่ไปเข้าในคอมแล้วโดนแบน
เหมือนกันผมก็ติด
ลงมาสิใจ มาพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ยมีคนหน้าผม
หายแล้ว
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
สองตัวสองตัว
เดี๋ยวแล้วพี่
แม่งวับกลับ
เย็ดพี่คิวด้วย
อุ้ยสามสามพี่สามอุ้ยสองว่ะ สองจริงข้างบนข้างบนข้างบน
เงียบคิว เนี่ยเดี๋ยว
โอ้โหล้มสองเลยจังหวะนี้
สุดยอด
อุ้ยล้มว่ะโอ้โหแม่ง
เนี่ย
อืม
เกือบเกือบตายอยู่แล้วมัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวชุบพี่มินนะ
โอเคโอเคชุบก่อนเลยชุบก่อนเลย ไอ้เชี่ยมาจากไหนอีกตัวหนึ่งวะ
เนี่ย
ไอ้สัสเพื่อนมันมาสมทบอีกอะ
ต้องรอจังหวะนะจังหวะ
มันมาหาผมแล้วเย็ดเหี้ยเหี้ยมันขับรถมอเตอร์ไซค์มาหาผมเลย
ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 มาฉันยังไม่ตายที่หายเลย เฮ้ยเข้าวงกันได้แล้วพี่อืมมันปิดกูเลย
ก่อนนะ
ให้ผมไปหาพี่อยู่พี่
เฮ้ยมีตีนอยู่ที่พี่มีตีนภูมิ
ตรงนู้นนะพี่ พี่ตรงนี้ก็มีตีนเหมือนกัน
อะไรวะน่าตีนอ้อมประเทศเลยน่ะ
โอ้โหกูอยู่ตรงไหนได้บ้างของประเทศไทยเนี่ย
หายแล้ว
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งออกไปข้างนู้นตอนไหนวะ
โอ้พี่ มีติ่งออฟทัวร์ชัดเลยนะ
คนหนึ่งกำลังเพิ่งลงครับจังหวะนี้
โอ้ยแม่งเอ้ยโดนล้อมไอ้สัตว์เอ้ยโดนล้อม
เรียบร้อย
จากตรงนี้ก็ยิงแล้ว
ใครกระโดดดึงๆวะน่ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมีนักร้องหลังกำแพงอ้าวนักร้องหลังกำแพงหงายท้องเลย
ดูดูซี ไม่ไม่เห็นพี่มันกำลังคิด
มันจะมาแก้วะ
อ๋อโอเค โอเคโอ้
มันมัน
แก้มันจะแก้
เยอะเยอะเยอะ
มันคิดไปเองพี่
เยอะจัดเลยเต็มเลย
เนี่ย
ตูมเกาะแตกหนึ่ง
อืม
แตกสอง
อืม
ล่วงไปดิเจ็ดย้อนอ๋อไอตี้เจ็ดนี่เองเราเคยเจอแล้วภูมิ
เออเรียบร้อยหนึ่ง เฉียวหัวกูเป็นนิเดียว
ตีนะแตก
เอาอีกนัดหนึ่ง
แตกเจ็ดจึก
เอาอีกนัดหนึ่งล้มอีก
เจ็ดอุ้ยไอ้เหี้ยขับรถผีมาชนโอ้โห
อุ้ยอุ้ย รถมา
แม่
วิ่งทะลุ
โอ้ล็อกหัวเงี้ยเวลาเรายิงอยู่นอกหมู่บ้านเรามันยังโดนเขาอยู่อ่ะปุ๊บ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 
งเกลียน ใช่มันมันมันอยู่ใกล้ๆพี่เลย
โอ้ย ผมหาปืนไม่ไหว ปืนอยู่ไหนเอ่ย
เฮ้ยมีตีนภูมิมีตีนมีตีนภูมิมีตีนมีตีน
ตรงตรงที่จอดฮอน
มีตัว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 
โอเคพี่ เอาบอทเหรอ
อ้าวบอทเฉย
เอาบอทเหรอเนี่ย
บอดว่ะ
ผมนึกว่าคน
บอทบอท
ผมลูดหญ้าหน้าบ้านโชว์เลยเดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
ไม่หลัง ไม่หลังผิดหมาตามอยู่
ก่อแตกไม่ตาย
หน้านี้มีสองตัวหน้านี้มีสองตัว
มามา
ไปไปไป let's go
อู้อู้หน้าพี่หน้าพี่
ลงลงลง
สวย
อีกตัวอยู่ไหนพี่
อยู่นี่ครับตายแล้ว
เหลือตัวนึงอ่ะ
ครับผม
มันมีเพื่อนอีกนะ
มาแล้วพี่รถมาแล้ว
เนี่ยรถมาเก็บแท็กแล้ว
แม่งชนกูก่อ้นเลยสัตว์แม่งชนกูลอยเลย
เย
ไอ้เวรเอ้ย
โอ้ย มันลั่นได้ใจจริงๆเจอกูหำ
<laughs> เจอกูหำโอ้ดูกล่องเลย
กูหำ
เฮ้ยไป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 
ไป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 ก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไปดีกว่าเรา
วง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 
ไปกันเถอะพวกเรา
ผมขับรถไปด้วย
มา มามาเจอกันที่ป่าข้าวโพดไอ้หนู
สุ่มยิงที่ป่าข้าวโพด
ข้าวโพดที่เดิมเว้ยพี่ไม่ใช่มันว่ายน้ำหนีไปแล้วเหรอ
เป็นไปได้นะพี่
เออ
เลยแล้ว
เออ เอ้ยเหรอไอ้นี่นี่
โอ้
นะ
มึง มึงอยู่นี่ไง
นี่ไงมึงอยู่นี่ขอบคุณที่ชนเมื่อกี้ใครขับรถชนพี่วะภูมิเหรอ
ผมคนเมื่อกี้
เอาเลยครับ
ไอ้กินขาวก็น่าเล่นนะพี่
เฮ้ยมีมีมีคนเก็บรถเอาไป สองตัวสองตัวอยู่ข้างหน้า
เออ
ขับรถไปแล้วพี่ ลงพี่มันลงมันลงมีตัวลง
สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
อะไรอะสไนเหรอ
จะไหนพี่ เก็บแท็กก่อนก็ได้พี่ บนบนบนหอพี่บนหอสูงอะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห ซ้ำเลยว่ะ ล้มปุ๊บซ้ำปั๊บเลย เขียนเอา
โอ้พี่เก็บครบเลย
ไอ้เหี้ยจะรอดไหมเนี่ยโอ้ยดูดิ
รอดอยู่แล้วพี่
กูจะ กูจะรอดไหมเนี่ยงานนี้
รอดรอดพี่
มันจะชุบได้ไหมพี่จะวงสุดท้ายแล้วนะ
นู่นพี่ไอหินตรงนั้นพี่หินน่าจะเล่นได้อยู่นะ หินด้านหน้า
โอเคโอเคโอเค โอ้ดูดิ
มันมาแล้วมาไล่
อือหือ
ดูดิแม่งตาม
มันไล่มาแล้ว
ตามมีสัตว์ไล่ไล่ตัวนะ
ยาวเลยไอตัวบนยอดปัญหาเลยพี่ไอตัวบนยอดปัญหาเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ปัญหาของพี่เกิดอีกแล้วมีรถมาคู่กันสองคัน
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยลูกซองโอ้ย
เนี่ยเรียบร้อยโดน โอ้ยแม่งมาทั้งตี้เลยว่ะ
ผมไปเอาปืนพกยิงมันจะตายแล้วอ่ะ
เชี่ยมีรถถังมานะระวังเด้อ
ผมไป แล้วมันไปชักแม็กอะ โคตรเสีย
เอาไงวะไอ้เหี้ยตามกูที่หายยิงแม่งตายเลยแบบ
อืม
เนี่ยเลย
อืมพี่ขวา
กูอยู่หน้า
เออ นี่เจอสเต็ปหมอบแล้ว
สวยพี่
อย่ามาข้างก็พอ
ตามกูอยู่ได้
<laughs> เฮ้ยโดนไม่โดนใครเลย เรียบร้อยฮะ
โอ้โห
ฝั่งนู้นแห้งไปแล้ว
ร่วงหนึ่ง
หอก็มีนะพี่หอก็เยอะ
อ่ะโอเค
เอาพี่ข้างบนนี้แล้ว
เฮียกูเลือกอะไรได้บ้างเนี่ย
โอ้หัวลงไปนี่แหลมๆเลย
อุ้ยนี่ไง
เฮ้ยหลัง
โอ้พี่หลังเข้า
นี่ไงนี่ไงไอ้เคียปีนปุ๊บโดนปั๊บเลย
ออกไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้
ได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่
นี่หมอบเลย
ก็หมาดิครับเหลี่ยมๆแล้วเนี่ย เหลี่ยมนี้จัดอะ
แม่งแม่งอยู่ข้างใต้เลย
ออกมา
อยู่ข้างใต้ว่ะ
หมากัดกันนะผม
ไอ้เหี้ย
หมามันไล่กัดกันแล้วนะพี่
ใช่ใช่มันอยู่ข้างใต้ผมเนี่ยผมจะยิงยังไงก่อนดีวะ
นี่นี่
ลงไป
ใจเย็นพี่อย่าลงเราอะ
เฮ้ยปลาหมาพี่ปลาหมาปลาหมา
ลงไปก็งานเกิดเลยนะเนี่ยถ้าลงไป
กระโดดทิ่มหัวเลยกระโดดชาร์จเลย
Surprise, motherfucker.
นี่แน่ไอ้สัส
เออเรียบร้อยพวกนี้
เอา
เอามีเพื่อนอยู่
โอ้ยแม่งเอา
ตามมันพี่ นี่แดงมึง
วู้
ไอ้เหี้ยเฮ้ย มันต้องออกจากหน้าต่าง
อู้ข้างหลัง
สบายดีปะ
ข้างหลังก็
โอ้
ข้างหลังมาจากไหนวะ
โอ้โหต้องพักผ่อนเลยทีนี้
อุ้ย เยอะเกิน
ไอ้ยาโอ้โหกูเกือบตายวงแม่งเลย
ไม่ได้ ไอ้เหี้ย อู้มันจะผายแล้ววะ
เราได้ที่สาม
ไอ แอล วี ดี จับตัวเดิมเลยพี่
อ๋อพี่อยู่ข้างในบ้านมีมีส้มตีน
พระพระค่ะ
สุปรานยังประ Let's go ยิงอยู่ไหนอ่ะ
แอลวีดีเลย
ร้อย
เออตายสักที
โอ้ยตัวตีน
ที่ยิงกิฟต์เลยตัวนี้
เออ ไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่
มันส่งอันนี้มาป่วนพี่ มันส่งคนมาป่วนผมไม่มีปืนด้วยตอนนั้น
เฮ้ยแม่งชน แม่งชนชนภูมิ
ยิง
ทำไมชนครั้งเดียวตายอ่ะ
ดิ้นไปเลย ไอ้เหี้ยทำไมแรงจังวะ
อ่ะพี่ชุบชุบได้ก็ชุบเลยนะพี่เดี๋ยวผมจะรีบกดฮิวให้
โอเค
หลังเนินดีกว่าผมว่า
โอเคโอเค โอเคโอเคยังยังไม่เจอ
ได้ได้พี่ได้ทันอยู่
ยังไม่เจอสไนเลยนะ เอ็กซ์ พี อาร์ ของมินอยู่ไหนก็ไม่รู้
โล่งมากเลยตอนนี้
ใช่ใช่ที่ลงไปที่ลงไป
นู่นพี่อยู่ในบ้านนู่นอ่ะ
โอเคโอเค
เอ้ยรถรถที่อะไรอยู่
เล่นหลังเห็นตรงนี้ไหม
ไอ้เหี้ยมันไอ้มันติดต้นไม้
นี่ก็ไม่เก็บ
ไอ้เหี้ยไอ้นี่ติดแกงเหรอ
ติดต้นไม้ นี่แน่มึงติดต้นไม้ใช่ไหมไอ้เกียน
ไปไปแล้ว เกินต้านจริงๆ
อย่าอย่าอย่ามาเล่นพี่น้องไม่ดี
พี่รอดักตรงนี้ได้นะ
เดี๋ยวพี่เล่นคืนนะ
คือเลยเล่นคือเลยโหสวย
ไอ้เหี้ยเลือดหมดเลือดหมด
มานี่เลยมะ
เอาดิเอาดิ
ยัดเลยเยอะไม่กดขี่ผู้น้อย
อ่ะระเบิดยัดไปแล้วระเบิดยัดไป อุ้ยเหี้ย
มึงเหรอเมื่อกี้นะ
สวยสวยสวย
เรียบร้อยโดนระเบิดสวย
กดตีกูไหม
สวยสวยเล่นเล่น
ตีกูเหรอไอ้เหี้ยดูหน่อยพวกมึงอะ
มีคน
ไอ้เด็กเหี้ย
<laughs> เฟี้ยวใช่ไหมพวกมึง
เนี่ย
ยังยังยังไม่หมด
นี่แน่เจ
อาจจะถือโอกาสเล่นปืนไหม
เคเหรอไอ้สัตว์
สวยพี่
เรียบร้อยฮะ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
พี่พี่หลังห้องหลังห้อง
ล้มพอดีล้มพอดี
สวยพี่
ล้ม
สวย
หลังผมมา
พอดีเลย
สวย
หลังผมมา
เกพี่
แกผมหน่อยพี่ นั่นไง ตายซะไอ้เด็กเวร เราต้องแคปตรงนี้แหละ
เฮ้ยเจอแล้วจ้าเอตัวเองเรียบร้อย
เดินอยู่หลังนี่พี่ เออระเบิดเลย
จ้าเอตัวเองไอ เฮ้ย นี่แน่คิงแมน
หรอ
พี่เมนเฮ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอ
เรียบร้อยคิงแมน เฮ้ยเคียคิงแมนนี่อึด
ยังไม่ตายอีก
อึดชิบหายเลยแม่งอึดเอาเรื่องว่ะ
มาแม่งกันตัวสุดท้ายอ่ะ
โคตรเอาเลยตอนนี้
หลายเกมละได้ที่หนึ่งเกือบได้ที่หนึ่งตลอดเลย
เออผมเจอคน
แต่นี้เลือดหาย
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ดูพี่
ผมกำลังไปพี่
พี่กด บอทถือปืนมิติกพี่
เออดูดิ
ยิบหายแล้วมึง เฮ้ยนู่นนู่นมาก็ มีคนเหรอพี่ใช่หรือเปล่า
ไม่น่าทักเลย แต่ ไม่คิดว่าซื้อมาจะได้ทำเกมด้วยแหละ
ลืม คนยิงข้างหน้าตรงนี้
บอทบอทปะบอทปะ
ไม่ได้ยิง
บอทจริงด้วย
ทุกคนเห็นปืนเมติกมั้งวะ
มีมีพี่มีเยอะอยู่
ชีเชียวเฮ้ยไม่เห็นนะ
อยู่ไหนพี่
อยู่นี่ข้างหน้าผมเลย
อ้าวฝั่งนู้นดีกว่าโอ้โหมาอะไรทางนี้มัน
อ้าวบอทอีกแล้ว
อ้าวบอท
บอทบอท
อย่าบอกนะเจอบอท
เออ
ห้องบอทเนี่ยห้องบอทเนี่ยผมว่าเนี่ย ห้องแต้มขึ้นเนี่ยห้องเนี้ย
ห้องเต็มขึ้น
เจอทุกตาด้วย อันนี้เจอทุกตาเฮ้ยตัวตีน แต่อันต่อไปไม่น่าจะบอทหรอกผมว่าอันต่อไปน่าจะตีนเน้นๆเลย
งงเลยเองใช่ไหม
หน่อยได้เอาถุงยางอะ
เออใจเย็น
ได้เอาถุงยาง
ถุงนิ้วดิถุงนิ้วที่เหมือนที่ผมใช้น่ะ
ถุงยางอนามัย
<laughs> มันโคตรเหงาอ่ะไอ้
ไม่มีอะไรทำเลยชุบกันเล่นนะ
เออ เออ
ไม่มีอะไรทำชุบกันเล่นแล้วอ่ะ
ดูดิโอ้ยิงตัวเองตายเหมือนกันนะ
เหงาเหรอดูออก เหงาอะดูออกเลยว่ะเด้อ
เฮ้ยนี่ได้ไฮไลท์มันๆทั้งนั้นเลยแต่แมตช์นี้ อย่างรั่ว
ยิงตัวเองน็อก
เออดูดิดูดิ อะไรครับเนี่ย
ไอพี่ไม่เอานะไอไออันนี้
เหงาจัด
เฮ้ยมันคนเหงาเลย บอทบอทมึงเล่นอะไรกันนะบอท
อู้เข้าหัวยี่สิบหกเองระยะนะ
อ้าว จบแล้ว โดด
ไหนมึงอยู่ไหน เออโธ่ สวยพี่
มันไม่มีปืนพี่ไปช่วยกันก่อน
โอเคโอเคเอาช่วย
โอ้สุดยอด
อะไรอ่ะ
ผม
ตัวเดียวตัวเดียว
อ้าวไล่เลยดี ตีเลยเฮีย
อุ้ยเต็มตี้เลย
ลงหนึ่งลงหนึ่ง หายตัวหนึ่ง
เฮ้ยมันชน โอเค นี่ไงฮอมาแล้ว
เต้นห้อง
มาแล้วพี่ฮอฮอฮอ
ควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้วมันโดดมาโดดมันโดด
โดดโดด
มันโดดจ้า เอาเอาเอากับเขาหน่อยเอาจัดให้เขาหน่อย
เฮียเอาว่ะ เดี๋ยวรีเกมด้วย
เออเออเออ
อุ้ยนี่โดนเถอะ กูไม่เข้าข้างกูเลย
ล่วงอีกหนึ่ง
จัดมา
เห็นไหมพี่ปั๊มก่อก่อนไอตัวไอตัวหลังหินจบหรือยังพี่
ยิงยิงล้มไปแล้วครับยิงล้มไปแล้ว ปัญหาก็คือไอ้รอบป้อมปืน
พี่มันมันควันมาแล้วอะ
ล่วงล่วง
โอเค เออ
ผมดักได้อยู่ผมดักได้อยู่ผมต้นไม้ดักอยู่
โอ้ยแม่งจะตายอยู่แล้วเพื่อนมันมาชุบแม่งฉลาดใช่ไหม
หมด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 
สวยสวยภูมิสวยสวยงามมาก
หมดตีหมดตีหมดตีละ
สุดๆแล้วพี่
พี่ถ้าผมกำลังจะโดนร่วง ไหน
มาตุ๋ยแล้วมาช่วยตุ๋ยแล้ว
เดี๋ยวนะพี่มีซ้ายมีคนโดดใหม่มีคนโดดใหม่
เฮ้ยภูมิภูมิมีมีมีคนลงมีคนลง เฮ้ยข้างหน้าเราข้างหน้าเรา
โอ้โหพี่ตายละ เอ้
หลอน
ยมันจะมันจะเล่นอะไรวะ
เนี่ยเนี่ย ข้างหน้าเราไอตัวเมื่อกี้พี่ยิงเกาะแตกไปแล้วไปไหนละ
ผมปาระเบิดให้ละ
อ๋อโดนจับแล้วพี่ เอาเฮ้ยโดนไปจับฝั่งไหนอะฝั่งนู้นดิ
อุ้ยพี่พี่ล้มพี่ล้มช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วใครมาชุบ
เฮ้ย
โดนจับไปพี่
คนหนึ่งมากันคนหนึ่ง
ผมกำลังบุกอยู่พี่ตอนเนี้ย
พี่พี่คัน
โอเคโอเค
เนียนอยู่เนียนอยู่
ขอบ ขอบใจขอบใจ
หรือว่าเนียนอยู่
เฮ้ยมินล่วงมินมินล่วงมินล่วง
อุ้ยโอ้โหเหี้ย ไอ้โดนสไนด์ว่ะ
อุ้ยล่วงคู่เลย
โอ้โหล่วงสองเลย
อ่ะชุบกันละคู่เลย
<laughs> ชุบยับ
ชุบเลยเดี๋ยวเอาละเดี๋ยวเอาระเบิดหย่อนเข้าไป
ชุบยับ
ชุบไปเลย
เฮ้ย
หลัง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 
อุ้ยเฮ้ยโอ้โห
ไม่ไหว
โดนหลังตุ๋ยว่ะตัวเมติกว่ะ ที่เจ็ด ได้อยู่ เอาแล้วครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับกับ Call of Duty Mobile ฮะฮ่าฮ่าสนุกสนุกฮะ ขออภัยในคำพูดที่ไม่สุภาพด้วยนะครับฝาก Subscribe Like Share สำหรับวันนี้สวัสดีครับ วู้